สวัสดีครับ ผมต้นจากช่อง WhoChannel นะครับ อาจจะห่างหายกันไปหลายเดือน เพราะว่าไม่ได้แวะไปเที่ยวที่ไหนเลย เพราะตัวผมเองช่วงนี้ก็ต้องทำงานให้กับบริษัทด้วย ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้มข้นในการทำงาน แต่ถึงยังไงผมก็พยายามที่จะแบ่งชีวิตเป็นสองส่วน ซึ่งผมจะไม่เอาทั้งสองส่วนมารวมกัน แต่ท้ายที่สุด ไม่ว่าเราจะแบ่งชีวิตเป็นกี่ส่วน แต่ชีวิตเราก็มีแค่ชีวิตเดียว และที่สำคัญเราไม่สามารถที่จะเอาเวลากลับมาได้ ผมก็เลยคิดว่าต้องทำทุกอย่างให้ได้สมดุล ผมจึงทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการรวบรวมเส้นทางการเดินทางของผม ตั้งแต่ภาคกลางยันภาคเหนือ อาจจะแวะแหล่งท่องเที่ยวบ้าง หรือบางจังหวัดก็ไม่ได้แวะเลย ผมเลยตั้งชื่อ EP นี้ว่า Work Life Balance อำเภอชุมแสง คือเมืองเล็กๆที่อยู่ริมแม่น้ำน่าน ในจังหวัดนครสวรรค์ ที่ในอดีตจะเต็มไปด้วยผู้คนที่พายเรือค้าขาย เป็นศูนย์กลางของการเดินทางกันอย่างคึกคัก ชุมแสง เมืองที่ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นอยู่ของคนพื้นบ้าน ใครที่มาที่นี่ก็จะได้เห็นร่องรอยของความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ทั้งร้านขายของชำโบราณ ป้ายภาษาจีน และบ้านไม้สองชั้นริมถนน ยังคงยืนสงบนิ่ง ราวกับเป็นมัคคุเทศก์ผู้เล่าเรื่องราวของเมืองชุมแสงแทนกาลเวลา รถไฟที่วิ่งผ่านชุมแสงในแต่ละวัน เหมือนจะเป็นขบวนการเดินทางที่เชื่อมอดีตสู่ปัจจุบัน แม้ในปัจจุบันความทันสมัยจะค่อยๆเข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ แต่ชุมแสงยังคงเก็บเสน่ห์ของความเรียบง่ายและความอบอุ่นแบบบ้านๆไว้ไม่จางหาย เสียดายที่ผมเป็นแค่คนผ่านมา เลยได้ใช้เวลาแค่ชั่วคราว ผมจะต้องเดินทางไปต่อไปที่เมืองนครสวรรค์ ระหว่างการเดินทางของผมคงจะบันทึกเรื่องราวได้อีกมากมาย ที่จะนำมาให้พวกเราได้ดูกัน
ส่วนประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำยมและแม่น้ำน่านในจังหวัดนครสวรรค์หลายพื้นที่ก็ยังต้องใช้ชีวิตท่ามกลางน้ำที่ท่วมสูงกว่า 2-3 เมตร โดยที่บ้านเจ้าสนุกหมู่ 12 ตำบลเกรียงไกร อำเภอเมืองนครสวรรค์ ประชาชนต้องอพยพไปอาศัยบนพื้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย โดยเฉพาะเด็กและคนชรา หลายคนเริ่มกังวลว่าสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้อาจจะยืดเยื้อ และยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำอีกกี่เดือนค่ะ
ตอนนี้ผมก็แวะมาที่วัดคีรีวงศ์นะครับ วัดประจำจังหวัดตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ ผ่านมาหลายรอบแต่ก็ไม่เคยได้เข้ามาสักที จะมีเจดีย์อยู่ข้างบนนะครับนั่นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัด ขึ้นไปไหว้พระซะหน่อย เขาบอกว่าทางขึ้นเขา2 กิโล เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดคีรีวงศ์ในตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำงานเสร็จ ผมก็ตั้งใจที่จะขึ้นมาไหว้พระ เพราะที่ผ่านมา ผมไม่ได้แวะขึ้นมาเลย ถึงแม้จะผ่านทางมาทุกเดือน วัดคีรีวงศ์เป็นวัดที่สวยงามมากๆ มากกว่าที่ผมคิดไว้ พอขึ้นมาข้างบน ผมก็จะเห็นวิวทิวทัศน์แบบ 360 องศา ได้เห็นมุมมองของเมืองนครสวรรค์ แทบจะทุกมุมในแต่ละมุมก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นมุม ที่เป็นเมืองรถติดวุ่นวาย หรือมุมธรรมชาติสุดสายตา ก็ยังมีภูเขาที่วางสลับซับซ้อนกันให้เห็น ทำให้ความรู้สึกของเราสงบทุกครั้งที่ได้มองเห็น สำหรับผม ความสุขแบบนี้มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมชอบคิดว่าคนอื่นมาเอาความสุขของผมไป แต่จริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่ทิ้งมันต่างหากแต่ความสุขรอบนี้ก็อยู่กับผมได้ไม่นาน เพราะอยู่ๆก็เกิดพายุเข้า ผมคงต้องหาที่หลบฝนก่อน แล้วเจอกันในสถานที่ต่อไปนะครับ เช้าที่สดใสของผมที่เขาหน่อเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ ปกติผมจะเป็นคนที่ชอบนอนตื่นสาย ทำให้มีความรู้สึกว่าเสียเวลาชีวิตไปครึ่งวัน แต่ชีวิตมันก็ไม่จำเป็นจะต้องตื่นสายทุกวันใช่ปะ บางวันผมก็จะตื่นเช้า ผมจะเลือกตื่นเช้าเฉพาะวันที่สำคัญจริงๆ อาจจะเป็นเหตุผลของคนขี้เกียจอย่างผม แต่เช้านี้มันก็คุ้มค่ากับการที่ผมต้องตื่นเช้า ขึ้นมาดูเขาหน่อที่เคียงคู่กับเขาแก้ว ราวกับเป็นประติมากรรมของธรรมชาติที่ถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน ทุกครั้งที่ผมยืนต่อหน้า ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าตัวของผมนั้นเล็กแค่ไหน แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ก็คือความสุขระหว่างทางของการทำงานของผม ผมคงจะเที่ยวที่นี่สักพัก แล้วก็คงเดินเก็บบรรยากาศอีกหน่อย แล้วค่อยเดินทางไปในสถานที่ต่อไป แล้วเจอกันนะครับ
แค่ ลางแดนนครถิ่นไทยงามสวยสมนามเป็นเมืองพุทธศาสนา มาแต่ก่อนเก่า สืบสายกันนานมา ทั้งคนและเมืองแข็งกล้าต่างมุ่งหน้ารักษานครวัดพระธาตุงามล้ำเลิศอย่างเพลิดเพลิน เพราะพระแก้วเคยประทับเก่าก่อนวัดเจดีย์สาวชื่อเสียงลือขจร แม้นใครได้มาเห็นก่อนต้องกลับย้อนมา ชมอีกครั้ง
สวัสดีลำปาง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา ผมมาที่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง รอบนี้ก็ตั้งใจจะมาเก็บรายละเอียด บางรายละเอียดที่รู้สึกว่ายังเก็บไปไม่หมด เพราะส่วนใหญ่เวลาที่ผมมาที่องค์พระธาตุผมก็จะไฮไลท์ไปอยู่ที่ตัวองค์พระธาตุ ก็เลยอยากจะลองเดินดูรอบๆวัดดูบ้าง แต่รอบนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวัง เพราะว่าด้านหลังขององค์พระธาตุจะเป็นวัด จะมีสิ่งของเก่าๆที่ผ่านช่วงเวลา น่าจะแก่กว่าผมทุกชิ้น ทั้งสิ่งของเครื่องใช้เก่าๆ เรื่องราวผ่านรูปภาพ ที่ทำให้คนรุ่นหลังได้ดู ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า การเรียนรู้ชีวิตผ่านรูปภาพ มันช่างเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่ผมมาคิดอีกที เรื่องบางเรื่องมันก็ไม่จำเป็นจะต้องหาคำตอบ ให้มันสวยงามอยู่อย่างนั้นจะดีกว่า เพราะสุดท้ายเราก็เป็นแค่คนผ่านทางที่ผ่านมา
องค์พระธาตุลำปางหลวง เราจะได้ถวายเวลาเรา เตรียมไว้ค่อยลงหรือว่าจะเป็นวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญ
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขายงัวได้7,000ปลายเสียดายบ่ได้ไถนาอีน้องคงบ่ว่า
ไปขายนาเฮียก่อนตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้ นตอนย้อน ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ที่ตัวอำเภอจอมทองแต่ตรงเนี้ยตำบลอะไรครับ
ที่โล จอมทอง ตำบลขวงเปา
ข่วงเปา
ค่ะขอไข่ไม่เอก
ข่วงเปา
วอแหวนงองู ขวงเปา
ผมส่วนใหญ่ผมอยู่แค่ตำบล อำเภอเมืองนะครับอำเภอจอมทองอะตรงโลตัส
อำเภอจอมทองนั่นแหละอำเภอตำก็ขวงเปาเหมือนกันเอออันนั้นบ้านหลวง
ข่วงเปาเหมือนกัน บ้านหลวงใช่ไหม
นั่นบ้านหลวงขวงเปามันจะแบ่งกัน
ดอยอินทนนท์นี่ผมขึ้นไปหลายรอบแล้ว
ดอยอินทนนท์
บ้านป่าโปงเปียงหรือไปไหน
โอ้ยม่วนจ้ะ
ตอนแรกว่าจะขึ้นไปกิ่วแม่ปาน แต่งานผม รอบนี้งานผมเยอะเยอะ คงจะไม่มีเวลา พูดถึงเชียงใหม่ ในความคิดของผมตอนเด็กๆผมจะรู้จักเชียงใหม่ผ่านโทรทัศน์ และเสียงเพลงที่มีดนตรีไพเราะ พอผมได้ยินเสียงเพลงทุกครั้งผมก็จะจินตนาการว่า เชียงใหม่ต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ และคงมีวิถีชีวิตที่น่าหลงใหล ท้ายที่สุด ผมก็จะบอกตัวเองว่า ผมต้องมาเชียงใหม่ให้ได้สักครั้ง พอผมโตมา ตัวผมกลับได้มาเชียงใหม่ทุกเดือน จนเชียงใหม่ในความคิดของผมตั้งแต่เด็กได้เปลี่ยนไปจนหมดสิ้น ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในประเทศไทย ก็ให้ความรู้สึกเดียวกัน เพราะโลกที่เปลี่ยนไปทำให้ทุกสิ่งหลอมรวมเป็นโลกใบเดียวกัน และยังทำให้ระยะทางที่ยาวไกลเหมือนไม่มีค่า คิดถึงนะเชียงใหม่
ช่วงนี้เราเตือนภัยเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้รวมถึงเมื่อวานนี้ครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงราย 4 อำเภอโดนกันอ่วมจริงๆครับตั้งแต่ช่วงเย็นๆสักประมาณก่อน 6 โมงเย็นฝนตกลงมาแบบนี้ลากยาวถึง 2 ทุ่มกว่าๆครับเชียงรายมีอำเภอไหนกันบ้างครับที่เจอครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ใน 4 อำเภอ 7 ตำบล 15 หมู่บ้านครับ
ในบรรดาข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ มีบันทึกการเดินทางชิ้นหนึ่งที่ใช้คำเปรียบเทียบที่ทำให้ผมต้องหยุดคิดเลยครับ เขาเรียกเมืองเล็กๆ ริมโขงอย่างเชียงของว่าเป็นปุ่มพอสของชีวิต วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากมุมมองของคนเขียนคนนี้ ว่าอะไรที่ทำให้เมืองนี้มัน สามารถหยุดเวลาได้ แล้วเสน่ห์ของความเรียบง่ายที่ว่านี้มันมีหน้าตาและความรู้สึกยังไง เราจะค่อยๆสำรวจกันไปนะครับ ตั้งแต่บรรยากาศยามเช้า ความสัมพันธ์ของผู้คนสองฝั่งโขง ไปจนถึงพลังงานที่เขาบอกว่าได้กลับมาเต็มๆเลย
เป็นประเด็นที่มาได้ถูกจังหวะมากเลยนะคะ เพราะแนวคิดเรื่องการหาปุ่มพอสนี่มันสะท้อนความต้องการลึกๆของคนยุคนี้จริง ๆ คือเราไม่ได้แค่อยากพักจากการทำงานแต่เรากำลังมองหาการหยุดเพื่อเชื่อมต่อกับอะไรบางอย่างที่มันจริงกว่าเดิม อาจจะเป็นธรรมชาติหรือแม้กระทั่งตัวเอง การมาคุยเรื่องบันทึกชิ้นนี้ก็เหมือนได้ลองเดินทางไปกับเขา เพื่อค้นหาความหมายของการหยุดพักที่มันลึกซึ้งกว่าแค่การไปเที่ยววันหยุดอะค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของวันเลยดีกว่าครับ ผมว่านี่เป็นจุดที่ทรงพลังที่สุดจุดหนึ่งในบันทึกเลย คือผู้เขียนเล่าถึงการตื่นเช้าที่เชียงของได้เห็นภาพมาก เขาบอกว่ามันเป็นการตื่นที่ แบบว่านิยามของคำว่าเช้า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขบนนาฬิกาปลุก แต่มันขึ้นอยู่กับภาพที่เห็นตรงหน้า ก็คือสายหมอกที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือผิวน้ำโขง เหมือนธรรมชาติกำลังบอกเราว่า เอาละวันใหม่เริ่มแล้วนะ
แค่เริ่มต้นก็ต่างแล้วนะคะ โดยปกติชีวิตเราถูกกำกับด้วยเวลาที่เราสร้างขึ้นมา คือเวลาจากนาฬิกา แต่นี่คือการกลับไปใช้เวลาธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ร่างกายและจิตใจมนุษย์เราคุ้นเคยมาเป็นล้านล้านปีแล้ว มันคือการปรับจูนนาฬิกาชีวิตของเรา ให้ตรงกับจังหวะของโลกอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เลยครับ และภาพมันก็สวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาบรรยายถึงแสงอาทิตย์สีทองอุ่นๆ ที่ค่อยๆ สาดส่องผ่านม่านหมอก แล้วไปกระทบยอดเขาทิวเขาฝั่งลาวจนเป็นประกายเลย จังหวะที่เนิบช้าซึ่งเกิดจากสิ่งธรรมดารอบตัว และจบลงที่พลังความหนักแน่นและความเยือกเย็นที่รับกลับมา มันได้ตอกย้ำแนวคิดหลักที่เขาเปรยไว้ตอนต้นได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ และทำให้ประโยคปิดท้ายของเขามีน้ำหนักขึ้นมาทันทีที่ว่า เชียงของไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือความรู้สึกที่อยากกลับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ค่ะ มันคือความรู้สึกของการได้หยุด และได้เชื่อมต่อกับตัวเองและธรรมชาติอีกครั้ง ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็นำไปสู่คำถาม